สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีค่อยบอกเจ้าแล้ว เอฟ ซี ครับ ไอโลนนะครับ เอฟ ซี ครับ ไอโลนในนิทานเรื่องนี้ครับ โอ้โห ไอสัตว์ ออกมาปั่นนะดูนะ ออกมาปั่นนะดู เอฟ ซี ครับนะ ออกมาปั่นนะดูนะครับ ออกมาปกป้องรองรีบนะครับ รองรีบคือใครสิครับ รองรีบก็คือน้าไหลสิครับนะ โอ้โห มึงนี่แม่งแสบจี๊ดจ๊าดเลยนะ ลีลามนี่แสบจี๊ดจ๊าดเลยนะไอ้โลนนะ ไอ้โลนบ้าหม้อ ไอ้โลนพระปลอม ไอ้โลนพระเก หรือว่าฉายาไอ้โลนหกหมื่น เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ครับเป็นขบวนการที่จะออกมายุนะครับ ให้กับ เอ่อ รองรีบนะครับ กับร้อยเอ็ดนะครับ นะ แล้วก็พวกผมตีกันนะครับ นะ แล้วก็ออกมาปกป้องรองรีบนะครับ แบบว่ารองรีบไม่ผิดนะสิครับนะ เรียกร้องให้เจ๊หวีออกมา ผมจะฟังให้นะ พวกเราไม่ได้คนโง่หรอกทุกท่าน นะ พวกผมเนี่ยไม่ใช่คนโง่หรอกทุกท่าน พวกเราพลาดอะไรมันกันมาเยอะในโซเชียลเนี่ยไอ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 โรถพระเก นะโรถพระปลอม มึงฟังพี่นะ มึงยุไม่ขึ้นหรอก พวกกูเนี่ย พูดกันก็คือจบ นะ แต่ถ้าไม่จบก็ใส่กันยับ <laughs> คือเก่า นะ คือเก่า แต่พวกกูจะไม่มามามีปัญหากันเพราะว่าคำยุแยงของมึงหรอกไอ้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 โล้นพระปลอม นะ สิ่งที่มึงออกมาเนี่ย ปกป้องรองรีบเนี่ย มึงแสดง มึงเสแสร้งไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เข้าใจปะ นะมึงเสแสร้ง เพื่อให้รองรีบกับพวกกูเนี่ย นะทะเลาะกัน ใช่ปะ เพื่อให้รองรีบพวกกูเนี่ยทะเลาะกัน ใช่ปะ เออ แต่พวกกูน่ะ พูดจะจบ พวกกูเตือนติลองรีบ ถ้าลองรีบไม่จบ ก็แล้วแต่ลองรีบ ลองรีบก็คงจะรู้ว่าอะไรอะไร นะแต่พวกกูไม่ไปตามเกมมึงหรอกไอ้โล้นเข้าใจปะ อีบานอีกตัวหนึ่งโอ้โหพอๆกันเสือกทุกเรื่อง เสือกทุกเรื่อง หิวคอนเทนต์ครับ หิวคอนเทนต์นะครับ นะ หิวคอนเทนต์ครับ ไอ้โล้นพระเกย์หิวคอนเทนต์ทุกท่าน นะ หิวคอนเทนต์หาเรื่องไปนู่นนี่นั่นตลอด คือแบบพูดง่ายคือ พูดง่ายๆคือแบบหาเรื่องยุปูปั้นให้เขาทะเลาะกันอ่ะ เข้าใจปะ หาเรื่องยุปูปั้นให้เขาทะเลาะกัน ไม่มีอะไรครับ เพราะผมพูดแล้วว่าผมจบ นะ ลองรีบหรือว่าน้าไหลอะเขารู้ตัว ว่าเขาทำอะไรอยู่เขารู้ตัว เข้าใจปะเออ เขารู้ตัว เพราะฉะนั้น คนที่ไม่รู้ตัวคือไอ้โล้นพระปลอม เข้าใจปะ เสือกทุกเรื่องไอ้เหี้ย ตัวเองแม่งเอาตัวไม่รอดเลยคดีฟงคดีฟาร์มหมายจับแม่งเก้าโรงพักสิบโรงพักไม่เคยไปรับทราบข้อกล่าวหา นะ อืม ไม่เคยครับไม่เคยไปรับทราบข้อกล่าวหาทั้งที่แม่ง ตัวเองนี่แม่งก็สร้างวีรกรรมไว้เยอะ นะครับ คดีฟาร์มเยอะแยะมากมายก่ายกอง นะ นะครับ คดีฟาร์มเยอะแยะมากมายก่ายกอง ก็ ไม่สนใจอะไร นะลองรีบ เดี๋ยวจะฝากไปถึงลองรีบนะอะไรที่เบาได้ก็เบา นะ นะครับ นะ ไอ้โล้น ไอ้โล้นพระปลอม ไอ้โล้นพระปลอม นะเอายังไงมึงเอาไงโล้นพระปลอมมึงตอบกูมาดิ มึงจะเอายังไง ฮะ มึงตอบกูดิว่ามึงจะเอายังไงโล้นพระปลอมชีวิตเนี่ยกูถามไปดิว่า ชีวิตมึงยังมีค่าอะไรบ้างกูถามมาดิ ฮะ ชีวิตมึงยังมีประโยชน์อะไรบ้างชีวิตมึงไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยไอ้โล้นพระปลอม คดีฟาร์มมึงไปเคลียร์หรือยังมึงจะมายุให้ไอ้ลองรีบกับร้อยเอ็ดกับข่อยบอกเจ้าแล้วตีกันเหรอ หรือว่าจะหลงกลตามมันดีวะพี่ ฮะ หรือว่าจะหลงกลตามมันดีวะ หืม หลงกลตามไอ้ไอ้โล้นพระปลอมดีวะ หืม มึงนี่แม่งจังไรจริงๆกูไม่เคยเจอใครจังไรอย่างมึงก่อนเลย นะ สุดตีนจริงๆเลยออกมาปกป้องนะผีเข้านะสิครับผีเข้า มันเสแสร้งปกป้อง ครับ นะ ออกมาเสแสร้งปกป้อง นะ เพราะฉะนั้นก็ฝากให้คิดพิจารณาด้วยนะครับนะ ฝากให้คิดพิจารณาด้วยนะครับฝากไปถึงไอ้ไอ้โล้นนะครับไอ้โล้นพระปลอมนะครับนะไม่ต้องเสือก โล้นพระปลอมไม่ต้องเสือกพวกกูจะอะไรกันไม่ต้องเสือกของของแก๊งของพวกกูเข้าใจปะเออไม่ต้องมาเสือกหรอกเข้าใจปะโล้นพระปลอมมึง มึงไม่ต้องเสือกเรื่องนี้มึงไม่ต้องเสือก เข้าใจปะ มึงเอาเวลาไปดูลูกเมียมึงไอ้สัตว์ ปล่อยให้ลูกอยู่วัดไอ้ส้นตีน คนอย่างมึงนี่แม่งสุดติ่ง สุดโต่ง กูไม่เคยเจอคนอย่างมึงมาก่อนเลยนะไอ้โล้นพระปลอม จริง กูไม่เคยเจอคนที่แม่ง จังไรเหมือนเมื่อก่อนเลย เมื่อไหร่มึงจะเลิกขายพระปลอมเมื่อไหร่มึงจะเลิกตีหม้อ ฮะ มึงตอบกูดิเมื่อไหร่มึงจะเลิกขายพระปลอม เมื่อไหร่มึงจะเลิกตีหม้อ มึงตอบกูสิมึงเอามาเนี้ยเอาเนี้ยมึงตอบกูก่อนนะอ่ะเนี่ยมึงตอบกูเนี่ย ฮะ อ่ามึงตอบกูเนี่ย เมื่อไหร่มึงจะเลิกขายพระปลอมเมื่อไหร่มึงจะเลิกตีหม้อมึงตอบกูได้อ่ะอ่ะ อ่ะ อืม ไอสัตว์เสือกทุกเรื่องนี่ออกมายุครับนี่ออกมายุนะ นะไอ้โรนพระปลอมออกมายุยุให้อ่าพวกผมเนี่ยมาทะเลาะกันเอง นะก็เอา นะเดี๋ยวจะบ้ายุตามไปรถหน่อย เออ นะพวกกูพวกผมไอ้ฟรีกับคุยกันก็จบ มันว่าที่ผลงานทุกอย่างมันว่าที่ผลงาน ใช่ปะเออ ทุกอย่างเนี่ยมันว่ากันที่ผลงาน ถ้าเมื่อไหร่มีผลงานอ่ะมันก็ดี ใช่ปะเอออันนี้มันก็ต้องว่าที่ผลงานว่ากุมารแค่กุมารโคก็มีผลงาน ใช่ปะเออ ส่วนน้าไหลมีผลงานเปล่าอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ เอฟ ซี พิจารณากันเอาเอง ผมก็บอกน้าไหลไปตั้งแต่เช้าเลยว่าให้ร้องแปลงสาม ใช่ปะให้น้าไหลร้องแปลงสาม อืม ใช่ปะ เออ ให้น้าไหลร้องแปลงสามน้าไหลก็ไม่ร้องแปลงสามนาทีหนึ่ง ใช่ปะ นะครับผมก็แล้วแต่น้าไหลแล้วผมไม่ได้พูดอะไรแล้วแต่น้าไหลแล้วน้าไหลจะร้องไม่ร้องแล้วแต่น้าไหลแล้ว ผมไม่เกี่ยวน้าไหลแล้ว ผมเตือนน้าไหลแล้ว ผมบอกว่าน้าไหลต้องน้าไหลต้องออกมา ทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อ นั่นตัวเอง นะครับถ้าน้าไหลไม่ออกมาก็แล้วแต่น้าไหลแล้ว ใช่ปะ เออแค่นี้นะ